เอ็งนิ่ง อัง ต่อจากตอนนี้ มันไปไปไหนแล้ว อืม อืม โอ้ท่อแดงเลย มันจะแดงขนาดนั้น โอ้แดงจนท่อหลุดเลย ไม่ หลุดเลยนี่ ใส่เกียร์เอสหรือเปล่าเนี่ย ท่อ เมื่อกี้มันเป็นสีอะไร เป็นสีแดงแล้วเหรอ อ๋อตอนนั้นเป็นสีเทา อันนี้เปลี่ยนมาเป็นสีแดงเพราะมัน ไฟลุก ร้อนเกิน อืม อืม ได้ยินเสียงใครอยู่ข้างล่าง มันน่าอยู่ข้างล่างแน่เลย โอ้ยน้องไอเจอมันแล้วตามไปอืม เอาอีกแล้วใครยิงเมฆเนี่ย ยิงเมฆไม่ได้เลยอืมโอ้ย ไอ้ยายจัดเจ็บตัวอืม อืมโอ้เมฆไม่ได้ โอ้ ต้นไม้ เฮ้ยมีคนตักข้างหน้า อืมเอามันไป แต่มันจะเลี้ยวกลับไปทางเดิมอืมรถดันติดไฟ อืมเออยิงเมฆไม่ได้นี่หว่า อืมโกแล้วอืม อืม อ่า โอ้เช็ด มันหายไปแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นมันอยู่เลย รถมันติดต้นไม้อยู่ น้องไปตรวจดิ โอเคผมตรวจในรถนะ ครับ เขายิง เสียงมาจากทางนั้นนี่หว่า ว่าไอ้พวกนั้นมันจะคิดเป็นฉันตายแล้วนะ รถชนต้นไม้ขนาดนี้ไม่ตายก็บ้าแล้ว ผมบอกไปกันเถอะ อืม ไม่ตายแล้ว รถ ชนต้นไม้ น่าสงสารจริงๆเลย รถ อีซูซุ
ผู้หญิงที่คนเดียว
ทาง อีซูซุ มันจะขับได้ไหมวะ ผมเมื่อกี้ควันมองแล้ว มันขับได้อยู่ เยอะเยอะไป จะตามทางเปลี่ยวๆ นี่มันเปลี่ยวตรงไหนวะ เฮ้ย พอบีบแก โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ อืม มันมีรถกระบะ ขึ้นไปข้างบนอยู่ มาหน่อยกันกันสีขาวอืมมันยังไม่ตายที่ตามขึ้นไป อืมนั่นนั่นนั่น เอาอีกแล้วหมูพังอีกแล้วอืมโอ้เอาอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้ขอให้รอด อืม อืม รถจะพังแล้ว เออ อุ้ย รถระเบิด รีบไปก่อนรถระเบิดแล้ว ฝนตก อืม ไม่มีใครมาช่วยเลยวะ อู้ มีคันหนึ่งระเบิดข้างบนไม่รู้รถอะไร สงสัย แต่ฉันคงยิงท่อน้ำมันก็เลยตูมเข้าให้ โอเค จัดการยิงท่อน้ำมันต่อ อู้ ระเบิดอีกแล้วหนึ่งคัน มีรถบรรทุกด้วย ระเบิดอีกไปหนึ่งคัน ตาลุงแก่ๆขอรถสูปลาหนึ่งคัน โอ้ยสูปลาสีขาวใส่เลยมันอืมตามมันไปอืมมันมีรถหลายคันเหลือเกิน อืม เอาอีกแล้วขับไม่ดีๆหน่อยเสีย อืม พังเข้าไปพังเข้าไป พังตามไปอืมมันก็ไปในบ้านลุงลุงแก่ๆคนหนึ่งที่ชื่อว่า ช่างอะไรไม่รู้ เรียกเขาช่างอันก็ได้ อืม อืมตามไปมันตรงนั้นอืม อืม อืม อืมว้า อืม กำลังตามอยู่นะอืม มันอยู่ข้างหลัง อืม เมื่อไหร่จะตายฮะ อืมฉันมีวันจุดจบของฉันแบบ อ๋อฉันก็ต้องหนีแกได้ดิ อืม ไอ้ใครหยุดฉันได้หรอก นอกจากเพื่อน อ๋อ โอ้ โอ้ ว้าว ฉันจะระเบิดแล้วอืมก่อนที่รถจะระเบิดอืม ขับไม่แรงสุดนรก อืม ให้รถลงให้รถลงคูไปเลย ก่อนที่รถระเบิดอืมคูมันจะไม่ระเบิดอีกเหรอวะ เร็วเร็วเร็วรถจะระเบิดแล้ว เดี๋ยวสักครู่จะได้เจอความลับแน่แล้ว ขอโดด อืมรถมันตกน้ำมันน่าตายแล้ว เราไปกันเถอะ ผมแต่ว่าฉันเห็น ไฟขาวๆอ่ะ มันหายไปแล้วคนคนนั้น อืมก็น่า ตาฝาดไปหรือเปล่าบอส อืมแต่ว่าน้องเราหายไปไหนอ่ะ มันกลับโดน เฮ้ยน้องรถระเบิดไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น สูป้ากี สูป้าจมน้ำ เราไปกันเถอะบอส อืม บอกแล้วไม่มีใครหยุดฉันได้ ไอ้โง่ ฉันไม่รู้ว่าฉันยังไม่ตายทีอ่ะ เฮ้ย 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 เสร็จแล้ว